โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PMAIL นะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map arise crossover กันเหมือนเดิมทุกคนนะเฮ้ยทุกคนสำหรับ arise part นี้นะครับพี่ก็จะมาสรุปอัปเดตที่เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆเลยนะครับก็คือวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรงเนาะตอนเนี้ยทางเกมได้มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าเห็นไหมทุกคนอาจจะเห็นแปลกๆตาใช่ไหมว่าพี่ยืนอยู่ตรงไหน ใช่ครับมันก็คือเกาะใหม่นั่นเองซึ่งมันจะเป็นเกาะทางด้านของวันพันแมนนะจากเรื่องวันพันแมนนะทุกคนอ่าหลายๆคนก็เรียกว่าไซตามะแหละเรื่องไซตามะโอเคก็เป็นเกาะที่สวยนะทุกคนดูเรียบๆง่ายๆดีนะครับแล้วก็ดูสบายตาด้วยนะ save จุดกงจุดเกิดอะไรให้เรียบร้อยนะอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งรูปเกาะสัญลักษณ์เกาะก็จะเป็นรูปนี้นะทุกคนนี่ไอ้รูปนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู <laughs> ก็คือเป็นสัญลักษณ์หมัดนะให้ทุกคนเนี่ยบินมาจากตัว Leveling City นะครับข้ามเกาะมดมานิดเดียวนะข้ามเกาะมดมานิดเดียวจะมาเจอทางเกาะที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะครับมีเงาทั้งหมดสี่ตัวที่อัพเข้ามาใหม่นะก็จะเป็นนี่เลยหลายๆคนเนี่ยกำลังฟาร์มกันยับยับเลยนะทุกคนนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยทุกคนมันคืออาวุธอย่างที่พี่บอกไปตั้งแต่ก่อนที่จะอัปเดตแล้วนะว่าให้ทุกคนเนี่ยเก็บตังค์ไว้ก่อนทุกคนดูอาวุธที่ดีที่สุดของเกาะนี้นะก็คือ ห้าจุดยี่สิบ คิว ไอ นะ ย้ำว่าเงินเนี่ย ห้าจุดยี่สิบ คิว ไอ แต่ว่า damage เริ่มต้นที่เวลาเราซื้อมาเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ดห้า คิว เอ ครับทุกคนคือมันเยอะมากๆนะแล้วก็มอนก็เหมือนเดิมครับมีสี่ตัวด้วยกันเนาะก็จะเป็นตัวของเจ้าตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจักรยานแมนทุกคน <laughs> แล้วก็กระสอบทรายคุงครับเจนอส <laughs> อีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่หน้าตรงนี้เลยแล้วก็ตัวสุดท้ายครับทัตสึมากิหรือว่าทัตสึมาไก่นั่นเองอืมตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวที่ฟาร์มเพชรได้เยอะที่สุดแล้วนะครับของเกาะเดี๋ยวพี่จะลองฟันให้ดูนะ ว่าเพชรของเขาเนี่ยฟาร์มหนึ่งรอบเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วก็ได้เงินประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวทุกคนดูดูเงินพี่นะตอนนี้มี สิบห้าจุดศูนย์แปด คิว ไอ ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเด้งมาประมาณเท่าไหร่ ปาบ โอ้โหเป็น สิบห้าจุดสองห้า ครับแล้วก็ดูเพชรทุกคนสกัดได้รอบละ แปดจุดสี่หก คิว เอ อ่ะคือโคตรเยอะทุกคนคือเยอะมากๆอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็อย่างที่พี่บอกไปแล้วนะครับตัวสุดท้ายของเกาะก็คือตัววันพันแมนเลยนะนี่จะเป็นบอส dungeon นะครับต้องรอ dungeon เกิดก่อนนี้เท่านั้นนะถึงจะหาได้นะมอนก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนแล้วก็นี่คือเมืองนะเมืองก็เป็นเหมือนหมู่บ้านของหมู่บ้านของเจ้าตัววันพันแมนนะก็คือไซตามะนะก็สวยนะครับมันมันดูง่ายดีอ่ะมันมันดูแบบเรียบง่ายเลยอ่ะเมืองที่อัพเข้ามาใหม่หนึ่งเมืองแล้วก็เงาทั้งสี่นะครับสามารถหาได้จากเกาะนี้นะแล้วก็พี่บอกเลยว่าเจ้าตัวทัตสึมากิเป็นเงาที่ฟาร์มเงินกับเพชรได้ดีมากๆ <laughs> อย่าลืมมาฟาร์มนะทุกคนของดีของดีเนี่ยก่อนที่เขาจะปรับราคานะครับผมไปทุกคนหลังจากที่เราสำรวจเมืองเสร็จใช่ไหมก็นี่เลยทุกคนจะเห็นตัวหน้าต่างอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันเพิ่มขึ้นมาครับอ่ามันเพิ่มขึ้นตัวนี้มาก็คือตัว auto การสกัดเพชรนะนี่คือเพิ่มขึ้นมาให้เราตรงนี้นะครับอ่ามุมซ้ายล่างเนาะเวลาเราจะสกัดเพชรเนี่ยปกติเราต้องไปตั้งค่าใช่ไหมแล้วก็เปิดปิดใช่ไหมแต่ตอนนี้เราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนี่เปิดปิดในการสกัดเพชร auto ได้เลยนะแล้วก็อีกอันนึงทุกคนซึ่งเป็นระบบที่อัปเกรดมาพี่ชอบมากๆคือระบบ relic ทุกคน Relic เนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นเหมือน item item หนึ่งที่เราจะหาได้จากบอสเท่านั้นนะซึ่งพี่ลองไปลงมาแล้วหนึ่งอันนะครับจากบอสของเกาะ Lucky Kingdom เนาะพี่ไม่รู้ว่ามันสุ่มหรือเปล่านะตอนนี้แต่พี่คิดว่ามันน่าจะเกิดตามบอสแหละทุกคนนี่พี่ไปได้มาเจ้าตัว item ตัวนี้อ่า relic ตัวนี้มันจะช่วยนะครับอ่าเพิ่ม damage เงา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคิดดูว่าโคตรแรงนะอันนี้พี่ติดตั้งไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองไม่ติดตั้งแล้วพี่จะให้ดู damage เงาที่พี่มีนะครับอ่ะทุกคนจะดูตอนนี้ใช่ไหมมันอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ คิว เอ ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่จะลองไปติดตั้งไอ้ตัวนั้นให้ดูนะ relic ตัวนี้อ่ะเพิ่มมาอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บติดตั้งอุปกรณ์แล้วไปดูใหม่ครับ damage เงาตอนนี้ จาก สิบเก้า ทุกคนเพิ่มมาเป็น ยี่สิบสองจุดสามหก เห็นปะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่การเพิ่ม damage เงานะทุกคนตัวเนี้ยมันจะมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของเงานะครับระยะเงาเนาะแล้วก็เพิ่ม damage ดาบก็มีนะแต่ว่าเราต้องไปลงกับบอสตัวนั้นๆนะย้ำว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยจะ drop ของตัวเนี้ยไอ้ relic เนี่ยไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวพี่จะไปลองลงให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะก็สำหรับคร่าวๆจะมีประมาณนี้ก่อนนะไปเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตต่อไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะแยะมากมายเอาละทุกคนอันต่อไปที่พี่ชอบมากๆนะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของพี่เลยมันก็คือระบบการอัปเกรดนะครับที่เป็น Player Stat เนาะอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมอ่ะเข้ามาตรงที่สถิติมุมตรงนี้เลยครับทุกคนสถิติตรงนี้นะขึ้นไปคำว่าเลเวลครับปกติมันจะขึ้นคำว่าสถิติให้ไปคำว่าเลเวลนี่ตอนนี้ทางด้านของ Player Stat เนี่ยจะมีค่าให้เราอัปเกรดทั้งหมดนะนี่เลยห้าค่านะครับที่มาตอนนี้นะย้ำว่าตอนนี้มีแค่ห้าค่านะครับอ่าแต่ละค่าเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะไล่ไปทีละอันอันแรกนะครับ Shadow Power อันนี้จะช่วยเพิ่ม damage มอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะก็คือเราเอาตัวแต้มของเลเวลที่เราฟาร์มได้เนี่ยนะครับผมมาอัปเกรดเนาะอ่าตอนนี้พี่ไปลงอันสุดท้ายนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าอันสุดท้ายคืออะไรแล้วก็เลเวลตรงเนี้ยหายังไงเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนะครับอ่ะก็มีประมาณนี้ถ้าสมมติทุกคนใส่หนึ่งก็จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ Shadow เนาะก็คือเงานั่นแหละ damage เงาถ้าเพิ่มสองก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะแล้วก็อันที่สองทุกคนอันที่สองเนี่ยจะเป็นความเร็วในการเคลื่อนที่ของเงาเรานะครับเวลาเงาเราเนี่ยไปโจมตีเดี๋ยวทุกคนดูนะเวลาวิ่งไปโจมตีเห็นไหมมันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอัพอันที่สองเข้าไปเมื่อกี้ใช่ไหมเงาเรามันจะเพิ่มการเคลื่อนที่แบบเมื่อกี้อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่งเลเวลนะอ่ามันก็เขียนไว้อยู่นะครับนี่คือ สองเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอันที่สามอันนี้พี่มองว่าเป็นอันที่ไม่ค่อยน่าอัพนะครับก็คือระยะการโจมตีของเงานะทุกคนระยะการโจมตีของเงาเนี่ยปกติเนี่ยในกิลเนี่ยพี่อัพให้อยู่แล้วนะอ่าเดี๋ยวพี่จะให้ดูอัพเกรดในกิลใช่ไหมนี่ก็คือตัวนี้เลยตัวเดียวกันเลยครับผมแต่แค่ว่าตัวนี้สามารถอัพได้โดยตรงก็คือหนึ่งเลเวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งมันน้อยมากๆพี่ไม่แนะนำนะให้อัพนะครับตัวนี้คือพี่ขออนุญาตแบนออกเลย ไม่แนะนำให้ผู้เล่นอัพนะแล้วก็อันต่อไปอันที่สี่ทุกคนอันนี้ก็คือเหมือนกันครับพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้อัพมันก็คือ Speed Player Speed Player นี่คือการวิ่งของเราแบบนี้อ่ะเป็นการเดินธรรมดาของเราแบบนี้แหละมันจะทำให้เราเนี่ยเดินไวขึ้นนะครับเลเวลละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะก็มีประมาณนี้แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้คือทีเด็ด เก้าเก้า เก้าเก้า พี่บอกเลยว่าทุกคนต้องมาลงอันนี้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเพิ่ม damage ดาบทุกคน เพิ่ม damage ดาบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะ ก็อย่างสมมุติเราลงไปหนึ่งเลเวลได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองเลเวลได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของเลเวลนะทุกคน ไอเลเวลข้างล่างตรงนี้ใช่ไหม มันสามารถตันได้ที่หนึ่งร้อยนะ patch ปัจจุบันเนี่ยสามารถตันได้ที่หนึ่งร้อยหมายความว่าเราจะได้หนึ่งร้อยแต้ม อ่ะ เราจะได้หนึ่งร้อยแต้มเพื่อที่จะมาอัพ ถ้าสมมุติเราไปลงดาบหมดทุกคน อ่ะหนึ่งร้อย point ใช่ไหม ทุกคนลองเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณร้อยดิ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโคตรโคตรแรง แล้วก็ในเรื่องของเลเวลเนี่ย ถามว่าพี่ไปหายังไงมันถึงจะเพิ่มใช่ไหม ย้ำนะครับว่าทุกคนเนี่ยต้องไปตีบอส dungeon เท่านั้นนะ เดี๋ยวพี่พาไปตีให้ดูนะครับว่ามันขึ้นยังไงเนาะสำหรับตัวนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราไปตีกันเลยครับ มาทุกคนก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ dungeon เขาปรับให้มาเกิดทุกๆสิบห้านาทีแล้วทุกคนเมื่อกี้ก็เกิดแล้วนะครับอยู่ที่เมืองมังกรนะ นี่เลยทุกคนเห็นปะหลังจากที่ dungeon เกิดเนี่ยตอนนี้เราไม่ต้องไปวิ่งหาแล้วนะคือปกติเนี่ยเราต้องวิ่งหาใช่ไหม patch เก่าเดี๋ยวพี่บินให้ดูเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเราจะเห็นแบบเป็นเสาขึ้นมาเลยคือแบบเราจะรู้ได้เลยว่าเนี่ยไอเมือง dragon ตอนนี้ gate มันเกิดอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันดูได้ง่ายขึ้นนะ อ่าก็นี่แหละสำหรับ gate dungeon ที่เขาอัพมาใหม่นะครับพี่ก็มองว่าดีขึ้นนะคือสิบห้านาทีเนี่ยเกิดพี่มองว่ามันโอเคมากๆนะเมื่อก่อนเนี่ยมันสามสิบไงคือถามว่าทำไมเขาถึงทำสิบห้านาทีเกิดหนึ่งรอบทุกคนสังเกตที่เกาะตอนนี้นะมันไม่ใช่แค่สี่ห้าเกาะนะตอนนี้มันเป็นสิบแล้วถ้าสามสิบนาทีเกิดนี่คือแบบรอรอตาแตกอะมาเดี๋ยวพี่พามาดูอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากที่ dungeon เกิดใช่ไหมทุกคนมาดูนี่แต่ละ dungeon เนี่ยจะมี item นี่อย่างเกาะไอตัวดราก้อนบอลมันก็จะเกิดเป็นตัวนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะตัวนี้แล้วก็ในเรื่องของเลเวลนะที่พี่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเลเวลเนี่ยมันหากันยังไงเนาะเลเวลเนี่ยเราต้องตีบอสจากตัว dungeon เท่านั้นนะย้ำว่าต้องเป็นบอสเท่านั้นนะครับอ่าก็คือเจ้าตัวนี้อ่าบอสของแต่ละเกาะนะเลเวลเนี่ยมันจะขึ้นตาม rank ของบอสเกาะนั้นๆนะครับอย่างตัวเนี้ย rank C ก็จะขึ้นนิดเดียวนะถ้าเป็น rank S เนี่ยพี่บอกเลยว่ามันขึ้นเยอะมากๆแล้วก็เลเวลตอนนี้มันตันแค่หนึ่งร้อยนะอย่างที่พี่บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปมาเดี๋ยวเราไปลองลงกันนะครับโอเคครับทุกคนสี่ห้องนี่เดี๋ยวทุกคนดูนะเห็นปะถ้าตีมอนธรรมดาเนี่ยคือเลเวลมันไม่ขึ้นนะไอเลเวลข้างล่างเนี่ยย้ำว่าต้องเป็นบอสเท่านั้นนะครับกำจัดบอส dungeon เท่านั้นนะถึงจะขึ้นโอเคทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะบอกก่อนนะครับว่าบอสใน dungeon เนี่ยถ้าสมมติเป็น dungeon ซ้อนแบบนี้นะถ้าเราไปตีบอสตัวหลักของเขาตายเนี่ยเมื่อกี้พี่ตีฟิเซอร์ตายใช่ไหมเลเวลมันไม่ขึ้นนะมันจะนับแค่บอสตัวเดียวเท่านั้นนะครับก็คือบอสตัวสุดท้ายอย่างสมมติเนี่ยถ้าเป็น dungeon ซ้อนเราตีฟิเซอร์ตายเลเวลตรงนี้ก็ไม่ขึ้นเราต้องไปตีเป็นทางด้านของซองจินอูนะครับที่เป็นเกรดซ้อนนะอย่างนี้พี่มาเจอเกรดซ้อนพอดีนะก็คือได้ทดลองให้น้องดูพอดีเลยอ่ะดูที่หลอดเลเวลได้เลยทุกคนดูที่หลอดเลเวลนะอันนี้คือ rank C นะครับมันจะขึ้นนิดนึง ติดเห็นปะ เด้งขึ้นมาอันนี้คือวิธีการเก็บเลเวลนะครับของเจ้าตัวนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้ของทุกคนพี่อยากได้ของมากเลยไม่ได้ item นะโอเคสำหรับการอัปเกรดเลเวลก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะก็หลังจากที่เราลงเกรดไปนะครับจน level up เนาะย้ำว่าถ้า level up เนี่ยเราสามารถเอาแต้มนะครับทุกคนมาอัพที่ตัวนี้ได้นะตัว point ตัวนี้นะครับผมอ่ะแล้วแต่ทุกคนจะเอาไปอัพนะก็พี่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะว่าค่าอะไรเป็นค่าอะไรนะครับนี่ก็ไล่อัพได้เลยแต่ส่วนใหญ่พี่มองว่าทุกคนน่าจะลงดาบนะ พี่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ลงดาบนะทุกคนคือคือพี่ก็จะลง damage ดาบอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันอัพตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์นะต่อหนึ่งเลเวลนะทุกคนนะเฮ้ยทุกคนก็สำหรับเรื่อง Player Stat ที่พี่ได้บอกไปนะครับว่าก็ให้ทุกคนเนี่ยลองมาไล่อัพดูว่าตัวเองอ่ะเล่นแบบไหนแล้วก็ชอบแบบไหนนะแต่ว่าถ้าสมมติใครอัพผิดนะทุกคนแล้วก็อยากรีใช่ไหมมันก็มีไอเทมอยู่นะครับเข้ามาที่ร้านค้าแล้วกดคำว่า boost ได้เลยครับทุกคนนี่ มันจะอยู่ข้างบนนี้นะครับในราคาเจ็ดสิบเก้าตั๋วนะครับมันจะเป็นไอเทม reset stat นะเราสามารถกดตัวเนี้ยมันจะ reset ค่าทั้งหมดให้เราแล้วก็ให้เราไปใส่ใหม่ได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้มันสามารถรีได้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะเวลาใครอัพผิดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับโอเคทุกคนก็อัปเดตต่อมานะครับมันจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนรูปลักษณ์นิดหน่อยของตัวไอเทม rune นะอ่าตรงไอเทม rune เนี่ยเหมือนมันจะเปลี่ยนมาประมาณสองเกาะนะที่พี่เห็นด้วยตานะครับตอนนี้ก็จะมีเป็นโมลิเห็นไหมที่เปลี่ยนมานะแล้วก็มีตัวไอ้หัวเลื่อยที่เปลี่ยนมานะครับแล้วก็มันเพิ่มขนาดการบรรจุของผงเนี่ยหรือว่าตัว enchant เนี่ยเอาไว้ enchant ดาบเนี่ยเพิ่มขึ้นนะก็ปกติแล้ว patch เก่าเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมทุกคนแต่ตอนนี้เขาอัปเดตมาให้เจ้าตัวผงพวกนี้ทุกคนอ่าสามแบบเนี่ยคือระดับธรรมดายากแล้วก็ตำนานเพิ่มขึ้นมาเป็นการบรรจุ หนึ่งพันห้าร้อยเลยนะคือเราสามารถเก็บผงได้มากสุด หนึ่งพันห้าร้อย แต่มันจะมีไอเทมไอเทมหนึ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้นะมันจะอยู่ในร้านค้า เดี๋ยวพี่จะพูดต่อเลยแล้วกันว่ามันจะช่วยเพิ่มอะไรนะครับมามันจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับมันจะเป็นลูกกระเป๋าตัวนี้จะมีเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าตั๋วนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสองร้อยเก้าสิบเก้าตั๋ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสองอันเนี้ยเวลาเราซื้อเนี่ยมันเพิ่มอะไรใช่ไหมมันคือมาเพิ่มจำนวนของตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูนะกดมาที่กระเป๋าใช่ไหมอ่าแล้วมาที่รายการครับพวกไอเทมที่ drop อะทุกคนปกติเนี่ยเราสามารถรับได้จำกัดใช่ไหมอ่าอย่างเจ้าตัวเนี่ยอ่ะพวก rune ปกติจะรับได้สิบใช่ไหมเมื่อกี้พี่ซื้ออันสองเก้าเก้ามามันเพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มมาสามทุกคนเนี่ยเห็นไหม rune พี่สามารถเก็บได้เพิ่มเป็นสิบสามนะครับอ่าแล้วก็ผงมันจะตันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหมปกติมัน หนึ่งพันสองร้อย ป่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้วเขาปรับมาให้ตันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้พี่ซื้อไอ้ตัวเมื่อกี้มาที่เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ครับทุกคนนี่เลยเห็นไหม คือพี่ก็มองว่ามันดีนะดีมากๆด้วยนะครับตัวนี้แนะนำว่าให้ซื้อคู่กันเลยนะมันจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะซื้อทั้งเจ้าตัวอ่าตัวนี้ สองเก้าเก้า กับตัวนี้ เจ็ดเก้าเก้า ฟาร์มตั๋วมาซื้อเลยครับอันนี้ดีมากๆแนะนำแนะนำเลยเพราะว่าเราจะฟาร์มผงได้เยอะขึ้นโอเคมันก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของร้านค้าที่อัปเดตเข้ามานะครับ Nemo Shop มีบริการฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox ดี ดี Shop ครบเครื่องเรื่องไก่ตันและเกมพาร์ทหากใครสนใจเพจร้านในเม้นต์เลยครับผมมาทุกคนสำหรับการอัปเดตอันสุดท้ายนะครับผมพี่บอกเลยว่าจากที่เราไปหาเจ้าตัวนี่เอซิล rank G ใช่ไหมที่พี่ลงคลิปล่าสุดไปตอนนี้มันสามารถหาได้ง่ายขึ้นอารมณ์เบรุเลยทุกคนมันก็คือระบบ เอ เอฟ เค ครับทุกคนที่อัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะหลังจากที่เราเข้ามาในหน้า เอ เอฟ เค ทุกคนตัวข้างบนเนี่ยรางวัลเนี่ยประมาณ ห้าหก อันข้างบนเนี่ยยังเหมือนเดิมนะก็คือเป็นเพชรเป็นผงอะไรพวกนี้แต่ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างครับนี่สามอันล่างเขาเปลี่ยนมาใหม่จากปกติเป็นเบรุ rank G ใช่ไหมตอนนี้เป็นเวซิล rank G แล้วนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skin ดาบใหม่นะเป็น skin ดาบคู่นะครับนี่ โคตรเท่เลย ศูนย์จุดแปด แล้วก็สัตว์ขี่ครับ อันนี้พี่คาดว่าน่าจะเป็นสัตว์บินนะ คือ baby dragon นะครับ คือเหมือนเป็นมังกรเล็กอะเป็นลูกมังกร ย้ำว่าน่าจะเป็นสัตว์บินนะตัวนี้นะ โอเคสำหรับโซน เอ เอฟ เค ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ พี่บอกเลยว่าไอ้ตัว rank G ตัวเนี้ย damage แรงมากๆนะ แล้วก็น่าจะหาง่ายแล้วตอนนี้ บอกเลยว่ามันต้องมีนะ ของมันต้องมี
ยู จี Phone แอป เอ เอฟ เค No หนึ่ง ครบเครื่องเรื่องฟาร์มเกม ลิงก์ดาวน์โหลดในเม้นต์เลย
โอเคครับทุกคนก็สำหรับการสรุปอัปเดตก็มีประมาณนี้นะ อันไหนข้อมูลที่ยังไม่ครบอะไรก็พี่ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าพี่ก็พยายามทำคลิปเลยเนาะหลังจากที่อัปเดตมา พี่ก็ดูทั้งหมดแล้วแหละคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ แต่ว่าถ้าน้องๆเนี่ยเห็นอะไรที่มันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ ว่ามีอะไรที่พี่ยังไม่ได้พูดไปเนาะพี่ก็คิดว่าน่าจะพูดไปหมดทุกอย่างแล้วแต่ว่าไอ้พวก ยู ไอ ที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยพวกการตั้งค่าเนี่ยพี่ขอข้ามนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยมีประโยชน์อะไรมากมายเนาะพี่จะขอพูดเฉพาะตัวหลักๆแล้วกันนะครับที่อัปเดตมานะโอเคทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย